สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในลวดลายของการเดิน pattern Waltz สี่ด้านนะคะ ซึ่งตอนแรกเลยเรามารู้จักด้านและก็ทิศทางของการเดินกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้านแรกนะคะ ด้านที่ครูอยู่ด้านนี้ค่ะ เรียกว่าด้านที่1ค่ะ ส่วนทางด้านซ้ายมือคุณครูนะคะ เรียกว่าด้านที่2ด้านหลังครูเรียกว่าด้านที่3ค่ะ และทางด้านขวามือเรียกว่าด้านที่4นะคะ หลังจากทราบด้านทั้ง4ด้านแล้วเราไปทำความรู้จักกับมุมกันก่อนนะคะ มุมทางด้านนี้นะคะ หมายเลข1ค่ะ มุมที่1ด้านนี้มุมที่2ค่ะ ด้านหลังซ้ายนะคะ มุมที่3และด้านหลังขวาสุดนั่นมุมที่4ค่ะ เพราะว่าการเดิน Waltz นะคะ หลักสำคัญเลยก็คือการรู้จักทิศทางแล้วก็รู้จักด้านและมุมค่ะ ในส่วนของการเดินนะคะ ผู้หญิงค่ะที่ครูจะสาธิตก่อนเลยนะคะ เริ่มจากชุดแรกเลยในการเดิน ให้ผู้หญิงนะคะหันหน้าค่ะ เข้าไปทาง มุมที่4นะคะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะนักศึกษาเราเดินเนี่ยเราต้องเดินเป็นด้านนะคะต้องเดินตาม ลายตรงนี้นะคะ ให้ตรงลายค่ะ หน้าเราหันไปทางทิศทางที่4นะคะ แล้วก็ยืนประมาณ 45 องศาให้กับมุมที่1ด้านนี้เป็นมุมที่1นะคะนักศึกษาครูจะเอียงประมาณ 45 องศาค่ะแล้วหันหน้าไปทางมุมที่4นะคะ แล้วเริ่มการเดิน เริ่มจาก ชุดแรกนะคะ ชุดแรกค่ะเป็นชุดการก้าวขานะคะ เริ่มจากขาขวา นับ1ขาซ้ายนับ2ค่ะ3ชิดนะคะ หลังจากนั้นนะคะนักศึกษา ก้าวขาซ้าย4 5 6ขึ้นขาขวาแล้วเฉียงตัวนะคะ7 8 9ค่ะ เป็นการเดินชุดที่1นะคะของขาขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ จะเริ่มเดินชุดที่1ของการก้าวซ้ายกันนะคะ อย่าลืมนะคะตอนนี้ตัวหันหน้าไปทางมุมหมายเลข1และหลังคุณครูนะคะตอนนี้อยู่ที่มุมหมายเลข3ค่ะ เรื่องทิศทางสำคัญมากนะคะ ชุดที่1ของการก้าวซ้ายนะคะ เริ่มนะคะ1 2 3จังหวะ4 5 6หมุนตัวนะคะ4 5 6จังหวะ7 8 9หมุนค่ะ7 8 9ตอนนี้นะคะครูหันหน้ามาทาง มุมที่4ค่ะ แล้วหลังจะอยู่มุมที่2นะคะ กลับมายืนมุมทิศทางเหมือนเป็นครั้งแรกที่เดิมเริ่มในการเดินชุดที่1ค่ะ นักศึกษาคะเราจะทำการเดินซ้ำนะคะ เหมือนกับชุดที่1ขาขวาเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นการเดินชุดที่2ของขาขวาค่ะ เริ่มเหมือนเดิมนะคะนักศึกษาเริ่มจากขาขวาถอยหลังค่ะตรงลงมานะคะ1 2 3 4 5 6นั่งหมุนตัวนะคะ4 5 6แล้วก็7 8 9ค่ะ หน้าหันไปทางมุมหมายเลข1นะคะ ครูขออนุญาตขยับตัวนิดนึงนะคะจะได้เดินง่ายๆนะคะ เรามาเริ่มเดินนะคะชุดที่2ของการก้าวซ้ายซึ่งเดินซ้ำเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับชุดที่1ของการก้าวซ้ายเลยเริ่มนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นักศึกษาสังเกตดีๆนะคะเมื่อครูเดินนะคะ1 ถึง 9เรียบร้อยแล้วนะคะหน้าคุณครูค่ะจะมาตรงที่มุมหมายเลข4เช่นเคยนะคะซึ่งครั้งนี้เป็นการเดินหันหน้ามาทางเลข4เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ จับตัวเลขดีๆนะคะครั้งที่3ค่ะจะเกิดอะไรขึ้นครั้งที่3คือครูจะเตรียมตัวหมุนเข้ามุมนะคะ นักศึกษาคะเมื่อเราเดินชุดที่1ขาขวาแล้วนะคะแล้วต่อไปเราเดินชุดที่1ของขาซ้ายถัดไปเป็นชุดที่2ของขาขวา แล้วก็ถัดไปเป็นชุดที่2ของขาซ้าย แล้วมาเริ่มครั้งสุดท้ายเลยเดินชุดที่3ของขาขวาค่ะครูจะสาธิตให้ดูนะคะเพราะว่าการเดินชุดที่3ของขาขวาเนี่ยเราจะเข้ามุมหมายเลข2ฝั่งนี้นะคะ ครูจะขออนุญาตขยับตัวขึ้นมานิดนะคะเพราะว่าทิศทางในการเดินจะใช้พื้นที่เยอะนิดนึงนะคะ การเดินชุดที่3นะคะของขาขวาค่ะ หันหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ต่างกันเลยในชุดที่1 2และ3นะคะเพียงแต่เราจะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆกับมุมที่2ครูเริ่มสาธิตนะคะ ออกขาขวาชุดที่3เหมือนเดิมค่ะนับ1 2 3หมุนเข้าไปนะคะเหมือนเดิมนะคะ4 5 6สมมติว่าด้านหน้าคุณครูนะคะเป็นมุมที่2นะคะ ก้าวขาเมื่อกี้นะคะก้าวเหมือนเดิมแต่ว่าก้าวที่7จะเป็นการหมุนเรียกว่า spin turn เข้ามุมค่ะเริ่มนะคะ7 8แล้ว9หมุนออกมานะคะทิศทางจะไปที่หมายเลข4ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก้าวไป10 11 12ค่ะ หันหน้าไปทางมุมหมายเลข1ค่ะ เป็นการเดินเข้ามุมนะคะซึ่งก็จะนับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะเพื่อที่จะเริ่มด้านที่2นะคะ สำหรับในส่วนด้านที่2ของการเดิน Waltz นะคะไม่ต่างนะคะกับการเดินด้านแรกค่ะเพียงแต่ว่าเราจะเดินนะคะขาขวา แค่เพียงชุดที่1และชุดที่2เท่านั้น จำง่ายๆนะคะนักศึกษาการเดิน Waltz สี่ด้านเนี่ยด้านที่1จะเดินขาขวานะคะถอยทั้งหมด3ครั้งค่ะ3ชุดด้วยกันด้านที่2จะเดินถอยขวานะคะชุดของการเดินขวานั้นแค่2ครั้งค่ะ แล้วก็การเดินทั้งหมดเลยสี่ด้านนะคะมีความซ้ำกันก็คือด้าน1ซ้ำกับด้านที่3ค่ะ และด้านที่2นั้นซ้ำกับด้านที่4ค่ะ พูดง่ายๆเลยนะคะถ้านักศึกษาเดินด้านที่1และ2เป็นแล้วก็สามารถที่จะเดินด้าน3ด้าน4ได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะเพราะว่าการเดินนั้นท่วงท่าเหมือนกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูจะสาธิตการเดินด้านที่2ให้ดูนะคะแต่ว่าครูจะไม่ขอขยับไปด้านนู้นนะคะเดี๋ยวจะตกกล้องนะคะครูขอสาธิตตรงกลางนะคะ ด้านที่2หลังจากเราออกจากมุมเมื่อสักครู่แล้วนะคะที่ครูสาธิตให้ดูหน้าคุณครูนะคะจะมาตรงที่ หมายเลข1มุมหมายเลข1นะคะนักศึกษาดูดีๆนะคะ การเดิน Waltz ครูบอกแล้วว่าจะต้องเดินแล้วก็รักษาทิศทางให้ดี เริ่มต้นนะคะชุดที่1เหมือนเดิมเลยค่ะเริ่มจากขาขวาชุดที่1นะคะเดินค่ะ1 2 3ครูเดินตรงเฉยๆยังไม่พลิกตัวนะคะ4 5 6จะเป็นการพลิกตัวค่ะ4 5 6 6ที่ตรงลายด้านนี้เลยนะคะ6ถัดไปค่ะ7 8 9ขาขวาครบชุดที่1แล้วนะคะต่อชุดที่1ของขาซ้ายเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดที่1ของขาซ้ายจบไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะเดินชุดที่2ของขาขวาค่ะ1 2 3 4 5 6ด้านที่2จะเดินแค่2ชุดนะคะแล้วก็เข้ามุมค่ะ7 8 9 10 11 12ค่ะ สังเกตดีๆนะคะตอนนี้คุณครูได้อยู่ทางมุมหมายเลข2ค่ะแล้วก็หลังนั้นอยู่ทางมุมหมายเลข4นะคะการเริ่มต้นเดินนั้นสำคัญมากค่ะเราต้องรักษาทิศทางนะคะแล้วก็จำทิศทางของการเริ่มต้นครั้งแรกให้ดีด้วยนะคะ การเดินด้านที่3นะคะเหมือนที่ครูบอกไปนะคะว่าการเดินนั้นจะไม่แตกต่างจากด้านที่1เลยค่ะจะเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าหน้าเราตอนนี้นะคะครูยืนตรงนี้นะคะด้านที่3นะคะหน้าจะหันไปที่หมายเลข2ค่ะ หลังหันไปที่หมายเลข4นะคะแล้วเริ่มเดินชุดที่1ของขาขวานะคะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6หน้าตรงนะคะตรงด้านที่3เลยหลังจากนั้น7 8 9 หน้าตรงหมายเลข3นะคะ หลังจากนั้นค่ะเดินชุดที่1ของขาซ้ายก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ค่ะ เข้าชุดที่2ของขาขวานะคะเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ชุดที่2ขาขวาไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเป็นชุดที่2ของขาซ้ายค่ะเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9จบชุดที่2ของขาซ้ายแล้วนะคะ ในส่วนของชุดที่3นะคะ ของขาขวาค่ะเพื่อที่จะเข้ามุมหมายเลข4นะคะครูขออนุญาตสาธิตตรงนี้นะคะจะได้เห็นกันชัดๆนะคะ การเข้ามุมนะคะหมายเลข4เริ่มจากการเดินถอยขวาชุดที่3นะคะนักศึกษาถอยด้านขวาค่ะ1 2 3 4 5 6เข้ามุมนะคะก้าวขึ้นไป7เรียง8แล้วหมุนตัวออกมาเฉียง9 10 11 12จบมุมด้านที่3แล้วเตรียมตัวออกด้านที่4นะคะสังเกตว่าครูจะหันหน้าไปด้านหมายเลข3ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะสาธิตการเดินนะคะด้านที่4ค่ะซึ่งเป็นการเดินเหมือนกับด้านที่2เลยนะคะคือเดินแค่การถอยขวาแค่2ชุดค่ะ เริ่มเลยนะคะ ด้านที่4ค่ะ เริ่มจาก การยืนนะคะแล้วหันหน้าไปทางหมายเลข3ค่ะ ถอยขวาชุดแรกนะคะ1 2 3 4 5 6หน้าตรงนะคะ7 8 9หมุนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชุดที่1ของการถอยซ้ายค่ะ ถอยตรงค่ะ1 2 3หมุนค่ะ4 5 6หมุนค่ะ7 8 9แล้วเริ่มชุดที่2ของขาขวานะคะเพื่อที่จะเตรียมเข้ามุมค่ะ ด้าน2และด้าน4นั่นเป็นแค่2ครั้งเท่านั้นนะคะนักศึกษาเริ่มค่ะ1 2 3 4 5 6เข้ามุมนะคะด้านที่4ค่ะ7 8 9 10 11 12ค่ะ สังเกตให้ดีๆนะคะตรงนี้ครูจะกลับมายืนที่เดิมแล้วนะคะซึ่งหน้าคุณครูจะอยู่ที่ตรงหมายเลข4แล้วหลังจะอยู่ที่หมายเลข2ค่ะเดินครบทั้ง4ด้านแล้วจะต้องกลับมายืนในที่เดิมนะคะที่เริ่มต้นตอนแรกค่ะ ก็เป็นการเดินวอลทั้ง4ด้านนะคะของฝ่ายหญิงค่ะซึ่งมีกฎของการจำง่ายๆเลยก็คือด้านที่1ค่ะเดินซ้ำเหมือนกับด้านที่3แล้วด้านที่2นั้นเดินซ้ำเหมือนกับด้านที่4ในส่วนของด้านที่1นะคะเราจะเดินขาขวาถอยหลังทั้งหมด3ชุดค่ะ ส่วนทางด้านที่2เราจะเดินถอยขวาทั้งหมดถอยหลังนะคะ2ชุดเท่านั้นค่ะ จำสูตรคุณครูให้ง่ายๆเลยนะคะ3 2 3 2ค่ะครูมีสูตรให้จำนะคะก็ไปลองฝึกดูค่ะซึ่งแต่ละชุดนั้นนะคะจะต้องนับ1ถึงเลข9ค่ะ จังหวะ1นั้นเดินตรงนะคะคือถอยตรงจังหวะที่2หมุนตัวค่ะจังหวะที่3ก็หมุนตัวเช่นกันค่ะจะเป็นแบบนี้รอบฟอร์เลยนะคะไม่ว่าเพลงนั้นจะเปิดยาวนานแค่ไหนเราก็จะเดินตรงแล้วก็หมุนตัวหมุนตัวนะคะเป็นเซตแบบนี้ไปตลอดเพลงจนจบเพลงเลยค่ะ